เห่าดง บทประพันธ์ของพนมเทียน ได้รับอนุญาตให้นำเสนอโดยสองยาม บทที่ 24 อวสาน พราวพัชรวิบูลย์พลิกฟื้นคืนสติพบตัวเองนอนอยู่บนเตียงขาวสะอาดภายในห้องแคบ แทบตลอดทั้งกายถูกห่อหุ้มไว้ด้วยผ้าพันแผลและที่ไหล่ขวาเสียวแปรบปวดร้าวเหลือประมาณ แสงแดดอ่อนๆส่องจ้าเข้ามาทางหน้าต่างหัวเตียง พอยันกายขยับจะลุกขึ้นประตูห้องก็เปิดออก วุฒิกฤษณวิภาคยืนเด่นอยู่หน้าประตู มือซ้ายถือแก้วมือขวากำขวดวิสกี้ไว้มองดูหล่อนแล้วยิ้มด้วยใบหน้าคล้ำเคร่งเครียด และเครื่องแต่งกายขมุกขมอมไปด้วยโลหิตระคนควันไฟยับเยินไปทั่วเขาก้าวเข้ามาหาหล่อนที่เตียงอย่างสงบ ฉันอยู่ที่ไหน หญิงสาวร้องเสียงหลงพยายามจะเคลื่อนไหวแต่มือแผ่วเบาแตะที่บ่าของหล่อนพร้อมเสียงทุ้มต่ำปลอบประโลมซึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนจากบุรุษฉกรรจ์ผู้นี้ เธออยู่ในที่ปลอดภัยเพียงพอนอกจากฉันขณะนี้ไม่มีใครอีกหรอกเธออยู่ในบ้านของฉันบ้านซึ่งปลูกโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งนาเพื่อรอที่จะเอาเธอมาไว้ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย หล่อนร้องขึ้นอีกกระสับกระส่ายกวาดสายตาไปรอบๆในที่สุดมาจับจ้องอย่างหวาดหวั่นอยู่เฉพาะใบหน้าของเขานักสืบลับมองดูหล่อนอยู่ก่อนแล้วเขายิ้มแต่หล่อนดูเหมือนจะร้องไห้สั่นเทาทั้งร่างเสียงกังวานของเขาถามหล่อนมาว่า ฉันดีใจที่เอากระสุนจากไหล่ขวาของเธอออกได้ด้วยมือของฉันเองตลอดจนจัดการบาดแผลทุกอย่างให้กับเธอได้แม้ว่าจะไม่เรียบร้อยนักและกะไว้ว่าเธอคงจะรู้สึกตัวเอาในตอนเช้า ฉันปล่อยเธอนอนสลบอยู่คนเดียวที่เนี่ยไม่น้อยกว่า5 ชั่วโมงตลอดเวลาฉันไปจัดการธุระทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย เธอจะจัดการกับฉันยังไงต่อไป เสียงของหล่อนสะท้านขณะที่ปิดหน้าแน่น เธอควรจะปล่อยฉันตายอยู่ในกองไฟในซ่องอุบาทนั่น แล้วตำรวจอย่างเธอพยายามจะไปเอาผู้ร้ายที่กำลังจะตายมารักษาเพื่อส่งตัวขึ้นศาลอีกเหรอ ฉันจะจัดการยังไงกับเธอต่อไป เขาทวนคำพร้อมกับยักไหล่ยกแก้ววิสกี้ขึ้นดื่ม ฉันก็จะส่งตัวเธอให้แก่เจ้าคุณพ่อคุณแม่ของเธอนะสิมันเป็นงานชิ้นสุดท้ายของฉันที่จะต้องทำหล่อนตะลึงพรึงเพริดสีหน้าของเขาแม้จะเคร่งเครียดเพราะกรำงานหนักมาตลอดคืนก็ยังมีเค้าแห่งความเมตตาอารีหล่อนประสานมือไว้ระหว่างอกหมดสิ้นแววทรหดดุดันโดยสิ้นเชิงนอกจากจะเหลือแต่ความรันทด ทอดอาลัย เธอรู้จักฉันดีมาตลอดเวลาแล้วอ๋อรู้จักสิแม้กระทั่งเมื่อเด็กๆเธอชอบนุ่งกระโปรงสีแดงและก็เล่นอาวุธปืนมาเป็นประจำรู้ต่อไปด้วยว่าเมื่อเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นเธอเป็นนักพละเอกและก็นักยูโดตัวฉกาจ เพลิงพัชรวิบูลย์เป็นพ่อเลี้ยงของเธอที่อบรมวิชาเหล่านี้ให้แก่เธอโดยตลอดเธอนึกว่าเธอเป็นลูกเขาใช่ไหมลูกของจอมโจรตลอดทั้งชีวิตของเธอถูกอบรมมาในวิชาโจรกรรมทุกประเภทจากพ่อและลุงซึ่งเป็นจอมโจรชั้นอาจารย์ทั้งคู่ประกอบวิชาความรู้ของเธอที่ร่ำเรียนมามันช่วยเหลือเธออย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากการเป็นโจร หล่อนเงียบงันซึมนิ่งไปด้วยพิษบาดแผลและความโหยระเหี่ยหมดกำลังแม้แต่จะกระดิกกระเดี้ยเขาทรุดตัวโอบกอดทนุถนอมไว้แนบอกกระซิบอ่อนหวาน บอกแล้วไงว่าเธออาจจะฆ่าฉันได้แต่ฉันไม่มีวันฆ่าเธอได้หรอกทุกสิ่งทุกอย่างฉันทำเพื่อเธอเพื่อเจ้าคุณพ่อของเธอ เธอเคยบุกทะลวงเข้าไปช่วยชีวิตฉันในซ่องอุบาทและพฤติการของเธอในคราวนี้เป็นประโยชน์ต่อฉันและก็ทางราชการตำรวจอย่างยิ่งไม่ได้เธอฉันอาจทำงานพลาดเพราะไม่รู้ตัวมาก่อนกฤษณวิภาคอาจจะย่อยยับกว่าที่แล้วกฤษณาอาจได้รับอันตรายและก็ซ่องเล็บเหล็กจะยังไม่พินาศจนกว่าจะยิงด้วยระเบิดทำลายงานชิ้นสุดท้ายของเธอเนี่ยมันเปรียบเสมือนความดีที่จะนิรโทษให้เธออยู่แล้วเดี๋ยวนี้เห่าดงในสายตาของโลกได้ดับสูญไปแล้วผู้ที่สวมรอยและก็ตายแทนเธอคือพยัคฆ์คุณลุงของเธอนั่นแหละก่อนจะสิ้นใจท่านสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างให้กับฉันหมดสิ้นยิ่งกว่านั้นพันยงคุณแม่ปัจจุบันของเธอยังได้สารภาพถึงเหตุการณ์ในอดีตเกี่ยวกับตัวเธอและก็คุณพ่อของเธอให้ฉันฟังโดยตลอดฉันได้นำท่านไปพบกับเจ้าคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ตัวจริงของเธอมาแล้วพร้อมทั้งเจรจาทำความเข้าใจตกลงกันด้วยดีเกี่ยวกับตัวเธอดังนั้นจึงไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะเป็นความลับอยู่สารภาพมาเถอะว่าเธอคือกองแก้วกฤษณวิภาคธิดาคนโตของท่านเจ้าคุณประจนซึ่งถูกลักพาไปเมื่อสมัย18ปีก่อนโดยโจรผู้หนึ่งและเธอก็รู้ตัวเธอเองดีว่าเธอเป็นใคร ใบหน้าของอาชญากรสาวผู้สิ้นเขี้ยวเล็บขาวซีดในตาเบิกโพลงจ้องค้างเหน็ดเหนื่อยและอ่อนระหยจนแทบจะสิ้นใจครางแผ่วๆออกมาประหนึ่งถูกทรมานอย่างหนัก วุฒฉันรู้ดีว่าเธอรู้จักฉันมานานแต่เธอพยายามหาหลักฐานและก็เหตุผลแวดล้อมเพื่อจะเล่นงานฉันจนกระทั่งในที่สุดเธอก็ได้โดยพร้อมมูลอย่างเช่นขณะนี้ ฉันสารภาพถูกแล้วฉันคือเห่าดงที่คืนชีพขึ้นแทนพฤติการต่างๆของคุณพ่อซึ่งได้ทำไว้แล้วฉันพยายามฆ่าเธอมาหลายครั้งแต่โชคไม่เข้าข้างฉันฉันฆ่าเธอไม่สำเร็จ ฉันไม่ต้องการคำสารภาพของโจรแต่ฉันต้องการคำสารภาพของหญิงสาวผู้หนึ่งที่จะยอมรับว่าเธอผู้นั้นก็คือกองแก้วกฤษณวิภาคธิดาคนโตของพลเอกพระยาประจนปัจจารย่อที่หายสาบสูญไปในครั้งหนึ่งใช่หรือไม่ใช่เท่านั้น หล่อนรีตาลงหยาดน้ำตาซึมล้นปรีเสียงเครือ จะมีประโยชน์อะไรมันสายเกินไปแล้วมันยังไม่สาย เขากระซิบจูบแผ่วที่เปลือกตาปลอบโยน บอกมาสิบอกมาสักคำเดียวเท่านั้นเพราะมันเป็นงานที่ฉันจะต้องทำอย่างน้อยที่สุดจงเห็นแก่ใครคนหนึ่งที่เขารักเธอจนเกินกว่าที่จะทำอันตรายได้ อสรพิษร้ายเปิดดวงตาขึ้นอีกครั้งจ้องจับมองอยู่ที่เขาครั้งนี้มันไม่ได้คมวาวไปด้วยรัศมีดุดันเหี้ยมเกรียมทว่าเปี่ยมไปด้วยแววจำนนและสารภาพโดยสิ้นเชิงหญิงสาวพยักหน้าช้าๆ ค่ะฉันยอมรับ ฉันคือบุตรสาวคนโตของท่านเจ้าคุณประจรโดยที่ตลอดเวลาที่เติบโตมาในอ้อมอกของคุณพ่อเพลิงพชรวิบูลย์ฉันไม่มีโอกาสได้ทราบความจริงเลย เสียงสารภาพของหล่อนผ่านเข้าเส้นลวดบันทึกไว้โดยตลอดโดยมือของนักสืบลับเขาระบายลมหายใจอย่างโล่งอกและปิติประโยคเดียวเท่านั้นที่เขาต้องการจะเก็บไว้เป็นหลักฐานยืนยันโดยแน่นอนที่สุดต่อจากนั้นเขาปิดเครื่องบันทึกซึ่งซ่อนไว้ใต้เตียง เธอเพิ่งจะทราบใช่ไหมและก็โดยวิธีใดทำให้เธอทราบความจริงได้โดยตนเอง ฉันทราบเมื่อคุณพ่อตายแล้ว หล่อนตอบเหมือนถูกสะกดขณะที่ดวงตาเหม่อลอย วันหนึ่งฉันได้เข้าไปในห้องส่วนตัวของคุณพ่อและมือไปสูบสวิตช์ลับเข้าผนังตึกด้านหนึ่งเปิดออกภายในห้องเล็กๆที่สร้างไว้เป็นพิเศษโดยที่ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยภายในถูกเก็บไว้ด้วยเครื่องมือโจรกรรมทุกชนิดเอกสารสำคัญแผนที่แสดงส่วนละเอียดของกรุงเทพหน่วยปราบปรามของตำรวจที่แยกย้ายสกัดอยู่ตามถนนสายต่างๆเบอร์โทรศัพท์สำคัญต่างๆและรายชื่อพ่อค้าคหบดีตลอดจนบุคคลสำคัญของการเมืองจนหมดสิ้นโดยมีบันทึกโครงการที่จะกระทำเป็นลำดับ ในจำนวนของเหล่านั้นน่ะฉันได้พบกับสมุดไดอารี่ประจำวันโบราณของท่านเล่มหนึ่งบันทึกเหตุการณ์เมื่อสมัย18ปีก่อนทำให้ฉันทราบว่าท่านเคยเป็นนายทหารม้ารักษาพระองค์และก็ถูกออกจากราชการเพราะหนี้สินล้นพ้นตัวเนรเทศตัวเองไปจนกระทั่งพบลุงของฉันคือพยัคฆ์ที่ดินแดนภาคใต้ ที่นั่นท่านได้ฉันมาเป็นบุตรโดยตั้งชื่อให้ใหม่และก็มีโครงการพิสดารเกี่ยวกับตัวของฉันที่จะผันแปรชีวิตให้ผิดแผกไปจากผู้หญิงธรรมดาบันทึกเล่มนั้นบอกไว้โดยชัดแจ้งว่าฉันเป็นสายกำเนิดของหลวงประจนปัจจาลย่อผู้บังคับบัญชาเก่าของท่านมีล็อกเก็ตลงยาฝังเพชรใส่อยู่ในกล่องใกล้ๆกับบันทึกเล่มนี้ ในล็อกเก็ตเป็นรูปของคุณพ่อตัวจริงของฉัน คืนที่เธอขึ้นบ้านของคุณพ่อของเธอเองคราวนั้นน่ะเธอประสงค์อะไร ฉันต้องการจะสืบหาผู้เป็นบิดาตัวจริงของฉันตามบันทึกคืนนั้นฉันพบกฤษณานอนหลับอยู่ในห้องแรกซึ่งฉันปีนเข้าไปแปลกใจมากที่เขามีใบหน้าคล้ายคลึงกับฉันจนบอกไม่ถูกฉันขโมยรูปของกฤษณาติดตัวมาด้วยเพื่อพิจารณาเปรียบเทียบต่อจากนั้นฉันได้พบกับท่านเจ้าคุณสมประสงค์ท่านบอกความจริงหมดและฉันมั่นใจว่าฉันคือบุตรสาวคนโตของท่านเป็นแต่เพียงรู้ไว้ในใจเท่านั้นฉันจะไม่มีวันแสดงตัวของฉันเลยว่าฉันคือเด็กที่ถูกลักพาไปเมื่อสมัยหนึ่ง เธอรู้ตัวไหมในทุกครั้งที่เธอปฏิบัติงานโจรกรรมยังมีมือลึกลับอีกมือหนึ่งติดตามคอยให้ความพิทักษ์แก่เธออยู่เสมอ ฉันไม่รู้หรอกฉันทำงานเพื่อเงินเพื่อความแค้นเท่านั้นนอกจากโจรกรรมซ้ำธรรมดาฉันพยายามติดตามค้นหาตัวไอ้ว่องที่มันฆ่าคุณพ่อของฉันถ้าฉันมีเงินพอถ้าฉันฆ่าไอ้ว่องได้และฉันไม่ตายด้วยมือของกฎหมายฉันจะเลิกทันทีใครที่ติดตามช่วยเหลือฉันฉันไม่เคยรู้ คุณลุงของเธอพยัคฆ์พังคยานนท์ไงและก็เป็นบุคคลคนเดียวกันกับที่เป็นเสียงลึกลับโทรศัพท์บอกเหตุการณ์ต่างๆแก่เธอเสมอนั่นแหละงานของเธอจะไม่อยู่ในรูปรอยเดียวกันกับคุณพ่อของเธอเลยหากไม่มีการช่วยเหลือจากมือลึกลับผู้นี้เขาเป็นอาชญากรในที่มืดไม่มีใครรู้จักเขาหรอกเดี๋ยวนี้เขาตายให้แก่เธอแล้วตายในคราบของงูเห่าดงเพื่อให้เธอกลับคืนมาเป็นกองแก้วกฤษณวิภาคในสายตาของโลกจงเห็นแก่คุณพ่อคุณแม่จริงๆของเธอที่ทนทุกข์ทรมานมากมายเพียงไรแล้วบ้างในการที่สูญเสียเธอไปครั้งนั้นจนกระทั่งบัดนี้ท่านทั้งสองยังไม่อาจจะลืมเธอได้ขณะนี้ท่านทราบแล้วว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ปิติโสมนัสจนเหลือที่จะบรรยายฉันซ่อนเธอไว้ที่เนี่ยระหว่างบาดเจ็บและก็สลบอยู่แถลงความจริงทุกสิ่งให้ท่านทั้งสองฟังพร้อมทั้งนำตัวของพันยงคุณแม่เลี้ยงของเธอมายืนยันเป็นหลักฐานท่านทั้งสองถึงกับน้ำตาไหลตื่นเต้นดีใจจนกระทำอะไรไม่ถูกฉันสาบานไว้กับท่านว่าจะนำเธอกลับมายังตระกูลกฤษณวิภาคโดยปลอดภัยที่สุดและคำสาบานของฉันก็เป็นผลจริงขึ้นมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสภาพเรียบร้อยและก็ปลอดภัยเพียงแต่เธอจะยินยอมกลับคืนไปสู่คุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอและก็ลืมเหตุการณ์ที่แล้วมาเสียเท่านั้นแหละ พราวหลับตาลงขณะที่ระบายลมหายใจสถานเยือกพึมพำแผ่วเบา ฉันควรจะตายในกองไฟนั่นพร้อมกับความลับทั้งหลายที่พลอยตายไปด้วยมากกว่าที่จะมีชีวิตขึ้นมาใหม่ในโลกเดียวกันเนี้ย หล่อนสิ้นสติไปอีกครั้งก่อนที่จะรู้สึกว่าถูกจูบอ่อนหวานสัมผัสแผ่วเบาที่บริเวณเรียวริมฝีปากซีดเผือด ในที่สุดธรรมะเท่านั้นที่จะรักษาผู้ประพฤติธรรม วายร้ายกวนเมืองทุกคณะประสบกับความพินาศย่อยยับเพราะมือกฎหมายโดยไม่มีเหลืออยู่อีกเลยหนังสือพิมพ์ทุกฉบับแถลงข่าวครึกโครมถึงการสิ้นชื่อของจอมโจรเห่าดงและความพินาศของซ่องเล็บเหล็กโดยกำลังปราบปรามของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เกลียวกราวพร้อมทั้งตีแผ่เบื้องหลังของอาชญากรทุกคนโดยถี่ถ้วนให้กระจ่างชัดออกมากับสายตาของประชาชนเป็นข่าวชิ้นใหญ่ถูกนำขึ้นมาถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วทุกมุมเมืองอยู่เอิกกระเริกตลอดชั่วระยะเวลาหนึ่ง และแล้วก็ค่อยๆเลือนลางลงทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งเงียบหายไปไม่ผิดอะไรกับคลื่นกระทบฝั่ง เดี๋ยวนี้สวัสดิภาพกลับคืนมาสู่สังคมอีกวาระหนึ่ง ชื่อเสียงเกียรติยศของกองปราบพิเศษภายใต้บังคับบัญชาของพันตำรวจเอกพระพิชิตทรชนจารึกอยู่ในความทรงจำของประชาชนตลอดไปพร้อมทั้งความเชื่อมั่นอบอุ่นในสมรรถภาพอันเข้มแข็งของกองตำรวจลับซึ่งได้สร้างประวัติการในการปราบปรามเหล่าร้ายไว้อย่างกล้าหาญและเสียสละยิ่ง แต่ในขณะเดียวกันกับที่ได้รับคำกล่าวขวัญสรรเสริญจากประชาชนทั่วไปอยู่นี้กองปราบพิเศษก็จำต้องขาดนักสืบลับผู้สร้างเกียรติประวัติในการปฏิบัติงานไปอย่างสุดเสียดายยิ่ง บุตรกฤษณวิภาคขอลาออกจากการปฏิบัติงานภายใต้อานัตของกองปราบพิเศษอย่างสงบ โดยให้เหตุผลเพียงว่าความรู้และหน้าที่ของเขาเหมาะสมที่จะปฏิบัติงานอยู่ในแผนกวิชาการเท่านั้น ไม่ใช่การปราบปรามดังที่ได้ถูกโอนไปเพื่อทดลองความสามารถชั่วระยะเวลาหนึ่ง จากผลงานชิ้นสำคัญที่เขาได้ทำให้แก่ทางราชการสำเร็จเรียบร้อยทุกประการแล้วไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางเขาเสียได้ คุณพระจับมือเขาบีบแน่นขณะที่ตบบ่าและกล่าวขึ้นต่ำๆยามเมื่อเขาจะจากท่านไป โชคดีวุฒิเราไม่มีอะไรที่จะเหนี่ยวรั้งคุณไว้ได้เลยเมื่อมันเป็นความประสงค์ของคุณเช่นนั้นแต่ขอโปรดรำลึกไว้เสมอว่าหน่วยตำรวจลับแห่งกองปราบพิเศษจะไม่มีวันลืมคุณได้เลยและสักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วเราอาจจะต้องขอความร่วมมือจากคุณอีกและเมื่อถึงวันนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงจะมีคุณช่วยเหลืออยู่ในหน่วยของเราแม้จะเป็นชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อไม่นานมานี้นัก คฤหาสน์กฤษณวิภาคได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นตรงข้ามจากความเงียบเหงาซึมเศร้าณบัดนี้กลายเป็นความอบอุ่นมีชีวิตชีวาสังคมภายนอกเห็นหญิงสาวอีกคนหนึ่งปรากฏร่างอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้มีประพิมพ์ประพายคล้ายคลึงกับกฤษณาแทบจะเป็นคนคนเดียวกัน แต่ดูจะขรึมและสงบเสงี่ยมกว่ามาก เป็นที่รู้กันอย่างเปิดเผยว่าหล่อนคือกองแก้วกฤษณวิภาคธิดาสาวคนโตคู่ฝาแฝดของกฤษณาซึ่งเพิ่งจะกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง สองสาวคู่ฝาแฝดปรากฏแก่สายตาของโลกภายนอกยืนจับมือกันแน่นและยิ้มแย้มแจ่มใสให้แก่บรรดาแขกเรือผู้มาอวยพรในงานครบรอบวันเกิดซึ่งถูกจัดทำอย่างครึกครื้นเอิกเกริกที่สุดโดยท่านเจ้าคุณและคุณหญิงผู้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นปิติและชื่นชม ความทุกโศกอันเป็นรอยสูญเสียมาแต่อดีตณบัดนี้หมดสิ้นไปความสงบสุขโสมนัสกลับคืนมาเป็นของท่านบิดามารดาผู้ชราทั้งคู่ ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะให้ความสุขแก่ผู้มาเกิดเกล้าทั้งสองมากไปกว่าได้ชมธิดาทั้งคู่เคียงข้างกันหมอบกราบอยู่เฉพาะเบื้องหน้าขณะที่อวยพรวันเกิดให้ เพื่อนฝูงมากมายที่มาในงานรู้จักแต่กฤษณา กฤษณวิภาคและพบด้วยความงุนงงว่า พี่สาวของหล่อนมีใบหน้าแทบจะไม่ผิดเพี้ยนไป ทำให้เกิดการทักทายสับเปลี่ยนผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา สนุกสนานเกรียวกราวยิ่งนักกฤษณาจับมือพี่สาวร่วมสายโลหิตแน่นแนะนำไปในบรรดาเพื่อนฝูงร่าเริงแจ่มใสไม่ผิดอะไรกับผีเสื้อในกลุ่มดอกไม้ แต่กองแก้วสงบเงียบเพียงแต่ยิ้มให้แก่มิตรสหายทุกคนซึ่งแสดงความยินดีเอาใจใส่ต่อหล่อน แววตาที่สาดไปในกลุ่มความสุขสำราญราบรื่นนั้นแฝงไว้ด้วยรอยเศร้าเร้นลับไม่มีความสุขแท้จริงเป็นสมบัติของหล่อนนักแม้ว่าจะแซงเบิกบานตามน้องสาวสักเพียงไรก็ตาม ใกล้วันกำหนดวิวาห์ของกฤษณาและเชาเข้ามาเท่าไหร่กองแก้วยิ่งกระวนกระวายและกลัดกลุ้ม หล่อนปรารถนาที่จะได้อยู่ใกล้ชิดและร่าเริงกับน้องสาวช่างพูดกล่อมเกลาหัวใจเศร้าระอุกรุ่นไปด้วยรอยบาปมากกว่าที่จะปล่อยให้กฤษณาตกไปเป็นเจ้าสาวของการวิวาและแยกจากหล่อนไปเพราะยิ่งจะทำให้รู้สึกเหงาว้าเหวจนบอกไม่ถูก แต่ไม่มีใครจะเข้าใจหล่อนได้ ในที่สุดเมื่อจวนจะถึงวันวิวาอันแสนสุขของน้องสาวหล่อนตัดสินใจหลบหนีจากความสุขสมบูรณ์ของผู้บังเกิดเกล้าที่กล่อมเกลาทนุถนอมทุกคืนวันกลับคืนมาสู่บ้านเล็กๆอันเป็นสมบัติเดิมของหล่อนเงียบๆหล่อนทักทายกับคนใช้เก่าแก่สองสามคำ กอดและจูบแม่เลี้ยงด้วยใจรักบูชาแล้วจึงหันกลับมายังห้องส่วนตัวอันแสนสุข เมื่อทรุดตัวลงนั่งหน้าโต๊ะกระจกที่เดิมเสียงลึกลับก็ดังทักทาย อะไรที่ทำให้เธอหลบหนีคุณพ่อคุณแม่อีกหล่อนสะดุ้งแต่แล้วยิ้มปิติสุขก็ผุดขึ้นที่ริมฝีปากตอบแผ่ว เดี๋ยวนี้ฉันไม่ได้มีสภาพเป็นกรดอีกเลยยังจะเป็นด่างอีกหรือไง ม่านแพรล้มเขาก้าวออกมาทรุดตัวสวมกอดไว้แนบอกหญิงสาวหลับตาลงเอนศีรษะพิงไหล่กว้าง ฉันมาคอยเธออยู่เมื่ออึดใจเนี่ยเพราะคาดถูกเธอคงจะกลับคืนมาบ้านเก่า และฉันก็ติดตามมาเพื่อจะเตือนรำลึกสภาพเก่าๆในห้องนี้เธอยังไม่ลืมไม่ใช่เหรอ ก็เพราะสภาพอย่างนั้นนะสิเรียกร้องให้ฉันกลับคืนมาหามันอีกไงแม้ว่าการกลับมาคราวนี้จะมีฉันนั่งอยู่เดียวดายก็ตามทีแต่ผลที่สุดเธอก็รอฉันอยู่ก่อนแล้วรอเช่นเดียวกับที่ได้รับในคืนนั้น ฉันทนไม่ได้ที่จะอยู่ในบ้านกฤษณวิภาคต่อไปเพราะขณะเดียวกันกับที่ฉันได้พี่ชายมาคนหนึ่งฉันก็ต้องสูญเสียใครอีกคนไปเธอเป็นพี่ของฉันใช่ไหมตลอดเวลาเธอจึงได้ละเลยทอดทิ้งฉันเหมือนเช่นน้องสาวอีกคนหนึ่ง เพราะเธอเป็นกองแก้วนั่นนะสิแต่เดี๋ยวนี้เธอกำลังเป็นพราวฉันจะขอกอดเธอไว้แบบนี้ก่อนจนกว่าจะมีเสียงปืนลั่นขึ้นอีกและฉันก็จะดับไปเสียให้รู้แล้วรู้รอดหรือมิฉะนั้นก็จะกอดจนกว่าเธอจะบอกว่าเธอรักฉันเหมือนเช่นที่ฉันรักเธอ หล่อนไม่ได้ตอบเขาเป็นแต่โน้มคอเขาลงมาและประสานริมฝีปากของหล่อนแนบเขานิ่งสนิท เบื้องล่างที่ห้องรับแขกมิสเตอร์แม็กเจงหลีเศรษฐีใหญ่ภาคใต้กำลังนั่งกระสับกระส่ายอยู่ ขณะนั้นเด็กรับใช้ก็เข้ามารายงานนอบน้อมโดยซื่อว่า ท่านเจ้าคะคุณพลาบอกให้มาเรียนว่าเธอไม่อยู่ค่ะและจะไม่อยู่ที่นี่อีกตลอดไป เศรษฐีหนุ่มกระโจนลุกขึ้นยืนลืมตากว้างบ่นอะไรออกมาเป็นภาษาอังกฤษสองสามคำคว้าหมวกได้ก็รีบเดินออกจากห้องรับแขกโดยเร็ว เขาคงจะไม่มาหาหล่อนอีกตลอดไปแล้ว จบบริบูรณ์ ขอได้รับความขอบคุณจากสองยาม และที่จะลืมเสียไม่ได้ก็คือท่านผู้ประพันธ์ พนมเทียน โชคดีมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ